สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาธนูราศีธนูทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของงานเงิน สุขภาพนะคะ โชคลาภแล้วก็เลขนำโชคค่ะ ในเรื่องของเลขนำโชคยังมีอยู่เนาะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีการประกาศผลนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แต่ว่าก็ยังให้อยู่ค่ะ ถือว่าเป็นเลขดีนะคะ เลขสวยของคุณนะคะ ในเดือนนั้นๆก็แล้วกันนะคะ โอเค ลัคนากับราศีนะคะ ส้มปักหมุดไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ สามารถไปเช็คดูได้เลย ถ้าเกิดว่าลัคนากับราศีของคุณไม่ตรงกันนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ดูร่วมกันไปก่อน แล้วคุณคิดว่าอันไหนแม่นยำกว่ากันค่อยใช้อันนั้นเป็นหลัก แล้วก็อีกอันนึงเป็นรองนะคะ ในเรื่องของการดูเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณนะคะ อยากดูดวงดูคลิปนี้นะคะ แล้วนำไปใช้ในการแก้ปัญหาเนี่ยก็จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าการทำนายครั้งนี้เนี่ยนะคะ เป็นการทำนายรวมนะคะ ให้กับชาวธนูเป็นจำนวนมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ให้คุณนำเอาวิธีการป้องกันแก้ไขปัญหาที่ส้มได้แนะนำนะคะ จากไพ่ยิปซีจากไพ่ออราเคิลต่างๆนะคะนำไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวคุณเองจะดีที่สุด ถ้าต้องการคำนำคำทำนายนะคะ ที่แม่นยำรายบุคคลนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครที่อยากดูกับส้มนะคะ ก็สามารถที่จะ แอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะเรียนดูดวงกับส้มนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาได้เหมือนกันทั้งสอง ไอ ดี เลยนะคะ แล้วก็ทาง Facebook ก็ได้นะคะ หรือว่าทางเอ่อ ไอ จี ก็ได้ Twitter ก็ได้นะคะ อืม โอเค เป็นราศีสุดท้ายเนาะนะคะ ก่อนที่จะเริ่มดวงความรักรายปักนะคะ ในปักต่อไปนะคะ ก็อาจจะแบบว่าตะกุกตะกักหน่อยไม่รู้เป็นอะไร อ่ะ มาเริ่มกันนะคะ ชาวธนูนะ เรื่องงานก่อนก็แล้วกันนะคะ ได้ไพ่สามดาบหัวกลับค่ะ อืม แม่ต้องระวังเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ คือการแทงข้างหลังนะคะ การมีความไม่ซื่อนะคะ ในเรื่องของการทำงานเนาะนะคะ มีคนที่คุณอาจจะไว้ใจแล้วพอเชื่อใจไปแล้วเขาแทงข้างหลังคุณนะ ในเรื่องของการทำงาน อันนี้ต้องระวังเลย อย่าเชื่อใจใครให้มากนะคะ ในการทำงานเนาะนะคะ ทำให้ตัวคุณเองรู้สึกอึดอัดเลยนะคะ แต่คุณจะค่อนข้าง balance อะจัดสมดุลในเรื่องของการทำงานได้เป็นอย่างดี คุณจะไม่สนใจนะคะ กับอะไรที่มันไร้สาระหรือว่าอะไรที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกไม่ดี อาจจะมีความอึดอัดบ้างนะคะ แต่คุณจะปล่อยได้ไวนะคะ คุณจะสร้างสมดุลให้ตัวเองได้ไวนะคะ เพราะว่าไพ่ Justice ขึ้นมา ในเรื่องของการทำงานคุณจัดสมดุลได้ดีมากเลยนะคะ กับการพักผ่อนงานกับการพักผ่อนกับการดูแลตัวเองโอ้จัดได้ดีมากนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือน งานที่คุณทำได้ดีค่ะ คืองานที่ใช้เหตุผลทั้งหลายเป็นงานเด่นของคุณนะคะ งานที่เกี่ยวกับ กฎหมายทนายความนะคะ งานการสอนก็ได้นะคะ ดีเช่นเดียวกันนะคะ จริงๆงานที่เกี่ยวกับการค้าขายก็ได้นะนะคะอ่ะโอเคนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ บางคนอาจจะได้มีการเริ่มงานใหม่ๆแหละ หรือเป็นธุรกิจเสริมนะคะ ใหม่ๆที่เข้ามาเลยนะคะ ในช่วงประมาณต้นเดือนถึงกลางเดือนนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ๆดีมากๆเลยนะคะ สดใสนะ แต่ว่า บางคนที่เริ่มต้นทำงานใหม่เนี่ยมันอาจจะมีสิ่งที่เป็นงานหนักถาโถมเข้ามานะคะ เป็นงานหนักคุณมีความรู้สึกว่ายังไม่กล้าที่จะประสานงาน ในเรื่องของการทำงานเรามีความรู้สึกติดขัดในเรื่องของการประสานงานนิดนึงนะคะไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาแปดไม้เท้าหัวกลับด้วย เราอาจจะรู้สึกว่าการประสานงานกับคนทั่วไปมันค่อนข้างยากนะคะ แล้ว ต้องระวังอารมณ์ของเราด้วยที่ไม่ได้ คือ มันอาจน่าจะมีโปรเจกต์ใหม่หรือว่า เป็นความรับผิดชอบใหม่สำหรับบางคนที่ไม่ได้ทำงานใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่ความรับผิดชอบใหม่ที่หนักมากนะคะ หนักจริงๆ คุณต้องระแวดระวังช่วงปลายเดือนมาอีกแล้ว คนที่จ้องที่จะ เอ่อเล่นงานคุณนะนะคะ ได้ไพ่อัศวินถือดาบหัวกลับ อืม อันนี้น่าจะเป็นผู้หญิงเลยนะคะ ในที่ทำงานของคุณ นะคะ ในคนที่ทำงานกับคุณนะคะ คือเขาจะเอาจุดอ่อนของคุณนะคะ อืม ในเรื่องของการที่คุณอาจจะทำงานแล้วเข้ากับคนอื่นไม่ได้ หรือว่าคุณอาจจะกล้าๆกลัวๆอยู่เนาะ เป็นโปรเจกต์ใหม่หรือเป็นงานใหม่นะคะ แล้วต้องประสานงาน แต่เรายังกล้าๆกลัวๆเรายังไม่กล้านะคะ เขาจะเอาจุดอ่อนตรงนี้ในการเล่นงานเราว่าเราทำงานไม่ดีพอ ว่าเราทำงานร่วมกับผู้อื่นไม่ได้ เดอะสตาร์หัวกลับ นะคะ คือนั่นแหละ เอาจุดอ่อนของเราไปบอกคนอื่นทั้งๆที่เขาไม่สนใจนะ ว่าเราจะเริ่มทำงานหรือไม่เริ่มทำงานน่ะ คือตัวเขาเองเป็นคนที่ไม่ให้โอกาสคนไง เพราะเขาไม่ชอบคุณอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องถามหาเหตุผลนะคะ ว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบเราอ่ะ อาจจะอิจฉามาก่อนหน้านี้หรือไม่ถูกชะตาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คนเรามันมัน มีทั้งคนรักทั้งคนเกลียด เพราะฉะนั้น ตัวเราเองนั่นแหละที่อย่าอย่าหมดสิ้นความศรัทธา อย่าหมดสิ้นความคาดหวังในตัวเรานะคะ มีไพ่เดอะสตาร์หัวกลับขึ้นมา สิ่งเหล่านี้ที่เราโดนกลั่นแกล้งทั้งหลายเนี่ย นะคะ มันทำให้เราแกร่งขึ้นนะคะ อย่าเสียศรัทธา เพราะมันมี ไพ่ขึ้นมาว่าคุณอาจจะโดนแกล้งจนทำให้รู้สึกว่าแบบ ไม่กล้าที่จะคิดอะไรใหม่ๆเลยเนาะ ไม่กล้าที่จะ มีความหวังหรือว่าศรัทธาว่า เอ่อชีวิตในการทำงานมันจะดีกว่านี้ กลายเป็นว่าคุณ ความสดใสมันหายไป นะคะ ความคาดหวังดีๆในการทำงานนี้ ความคิดสร้างสรรค์มันหายไปเลย เพราะฉะนั้น สู้นะ สู้ด้วยความนิ่ง การปล่อยความรู้สึกแบบนี้ให้ได้นะคะ แล้วกลับมาสร้างความหวังและพลังใจให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้เนาะนะคะ คนที่ไม่ชอบคุณหรืออิจฉาคุณแสดงว่าเขาจะต้องเขาจะต้องไม่มีอะไรที่คุณมีนะคะ นะคะ เขาจะต้องไม่มีอะไรที่คุณมีค่ะนะคะ เขาถึงได้อิจฉาคุณไง เออ คิดแบบนี้แหละค่ะ สบายใจว่าเราดีกว่าเขา แล้วเราต้องทำให้ดีกว่าเขานะคะ ตลอดไป อืม นะคะ สู้ คือถ้าเกิดว่าเรามีจุดอ่อนในเรื่องของการทำงานเนาะ เราก็จำเป็นที่จะต้องฮึดสู้ขึ้นมา ประสานงานกับคนที่ดีขึ้นนะคะ เพิ่มทักษะอะไรที่จะทำให้ไม่เป็นจุดอ่อนในการทำงานเนี่ยจะดีที่สุด ในเรื่องของการเงินระวังการโดนโกงค่ะ ขึ้นมาแบบชัดเจนมาก ระวังการโดนโกงแล้วเหมือนกับว่าเราไปช่วยเหลือเขาอะค่ะ ไปช่วยเหลือไปค้ำประกันอย่างเงี้ย บางคนอาจจะเพิ่งเริ่มค้ำประกันก็ได้ในเรื่องของเอกสารสัญญา แล้วอาจจะต้องรับใช้ทีหลังนะเนี่ย มันมีในเรื่องของกฎหมายคดีแพ่งขึ้นมาด้วย ระวังเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ มันอาจจะเป็นคดีเครดิตบูโรหรืออะไรทีหลัง หรือเป็นการไกล่เกลี่ยที่เกิดขึ้นในเดือนนี้เลยนะคะ ขึ้นทรงขึ้นศาลในเรื่องเงินเนี่ยในเดือนนี้เลย อันนี้ก็ต้องระวังเนาะนะคะ คุณจะได้เงินจากงานใหม่ๆ จากงานเสริมเข้ามาช่วยบ้าง แต่ภาระก็ยังเยอะอยู่มากนะคะ ภาระยังเยอะอยู่มากไปจนถึงปลายเดือน อาจจะมีติดขัดบ้างเลยนะคะ ในเรื่องการเงินน่าจะมีติดขัดเลยแหละ บางทีบางอารมณ์ของคุณน่ะนะคะ ก็ไม่คงที่นะคะ บางทีอยากใช้จ่ายอะไร บางทีก็แบบ ด้วยอารมณ์เครียดๆอะ บางทีก็ใช้จ่ายแบบ ทะลุทะลวง รั่วกันไปเลยทีเดียวนะคะ อันเนี้ยต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายนะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ย บางทีใช้จ่ายด้วยความที่ความเครียดแหละ แล้วก็อยากซื้อเพื่อสนองนีดตัวเองอะนะ จนมันกลายเป็นว่าพอกลับมาอีกทีเอาเงินไม่เหลือหมุนไม่ทันอย่างนี้นะคะ ต้องระวังให้มากเลย อืม โอเค มาดูกันในเรื่องของผู้อุปถัมภ์นะคะ ผู้อุปถัมภ์หรือว่าผู้ที่แบบให้คุณกับเราในเรื่องของการทำงานเนาะนะคะ ในเรื่องของการทำงานต่างๆนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ที่ช่วยเหลือคุณได้อะไรแบบนี้นะคะ หรือเป็นคนที่ลักษณะของคนที่ช่วยเหลือคุณได้นะคะ เป็นคนรูปร่างใหญ่ค่ะ เป็นคนรูปร่างใหญ่อะคุณ เออ เป็นคนรูปร่างใหญ่เลยนะคะ อวบไปจนถึงอ้วนเลยค่ะคุณนะ อืม นี่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ สามไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ คิงเหรียญ ราชาเหรียญนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ คือ เนี่ยเป็นอาจจะเป็นคนผิวสองสีด้วยซ้ำไม่ได้ขาวมากเนาะอาจจะผิวเหลืองถึงคล้ำอย่างเงี้ยนะคะ ก็เนี่ยช่วยคุณได้เขาช่วยคุณวางแผนในเรื่องเงินได้หรือว่าช่วยให้ความหวังดีๆอ่ะทำให้คุณได้มีโมเมนต์ที่แบบมีทักษะการคิดในเรื่องงานเงินที่ดีมากขึ้น กว้างไกลขึ้นมากกว่าเดิม มองเห็นอะไรได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ ถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส้มว่าเอ่ออาจจะเป็นสมเด็จพระนเรศวรหรือว่าสมเด็จพ่อรอห้าก็ได้นะคะประมาณนี้นะจ๊ะ โอเคค่ะ มาดูกัน ในเรื่องของเลขนำโชคค่ะ ยังให้อยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะหนึ่งเดือนเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้หนึ่งเดือนให้หนเดียวค่ะ เป็นความบันเทิง ในช่องส้มนะคะ นะ ก็ยังให้อยู่นะคะ ขอสักสามเลขนะ เลขแปดนะคะ เลขแปดเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็เลขหกค่ะ เลขแปดเลขหนึ่งและเลขหกค่ะ แปดหนึ่งหกนะคะ เอามาดูกันค่ะ สุขภาพ ชาวธนูระวังอะไรบ้างเอ่ย สุขภาพค่ะ สุขภาพระวังสายตานะคะ วิงเวียนหัว สายตากดไหลย้อนนะคะ สายตานะคะ แล้วสามเหรียญนะ ส้มให้เป็นในเรื่องของสายตานะคะ อาจจะบางคนสายตายาวอะ <laughs> จริง ส้มว่าบางคนสายตายาวน่าจะน่าจะเยอะเลยนะคะ น่าจะเยอะกว่าสายตาสั้นนะคะ สองถ้วยหัวกลับค่ะ กรดไหลย้อนนะคะ โรคกระเพาะนะคะ บางทีเนี่ยลืมลืมกิน เออ นะคะ กินไม่ตรงเวลาเนี่ยนะคะ สี่ไม้เท้าเนี่ย ท้องพงท้องผูกอะไรกันนะคะ รวมถึงเนี่ยแหละในเรื่องของกรดไหลย้อนเลยนะคะ อืม ต้องระวังริดสีดวงนะ สำหรับบางคนนะ ส้มว่า อืม ระวังในเรื่องริดสีดวง หรือว่าบางทีอาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์ก็ได้นะคะ พวกอาจจะเป็นพวกเนื้องงเนื้องอกอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ มันยังไม่ได้เป็นเนื้อร้าย แต่มันอาจจะพัฒนาได้ อันนี้ก็ถ้ามันมีโรคแบบนี้อยู่แล้วก็อาจจะต้องไปตรวจนะคะ เพื่อเพื่อความชัดเจนเนาะนะคะ อืม มาดูไพ่ Oracle ค่ะ มีอะไรจะแนะนำชาวธนูในเชิงบวกเนาะนะคะ ให้ความรู้สึกดีๆแหละนะคะ อ่ะ มีอะไรบ้าง Angel of Action นะคะ แค่คุณทำมันทุกวันน่ะนะคะ บางทีมันอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆ แค่คุณพยายามทำมันให้ดีในทุกๆวันค่ะนะคะ ไม่ต้องดีมากที่สุดแล้วไปหย่อนทีหลังนะคะ แต่ทำให้มันเป็นเนี่ย เนี่ย สิบ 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 ไปทุกวันนะคะ หรือว่า เอ้า เรารู้สึกว่าเราไหวแค่แปด ก็แปดมันไปทุกวันค่ะ เออ นะคะ มัน มันจะเป็นอะไรที่สม่ำเสมอแล้วดีมากกว่าการที่แบบ อุ๊ย วันนี้ดีเลย แต่วันนี้ไม่ดี อย่างเงี้ย มันจะทำให้เป็นจุดอ่อนได้ เพราะฉะนั้นให้มันสม่ำเสมอไปทุกวันนะคะ คิดจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ แค่เริ่มต้นและบอกกับตัวเองว่าเราต้องสม่ำเสมอ มันก็จะดีเองนะคะ แต่ถ้าทำไม่สม่ำเสมอ ไม่ได้มีเวลาที่จะลงให้กับมันมากนัก ชะลอไว้ก่อนดีกว่า นะคะ เพราะว่าผลมันอาจจะไม่โอเคนะคะ เอ่อ Angel of Wealth นะคะ นี่มีในเรื่องเงินเข้ามาด้วยนะคุณนะคะ บางทีเนี่ยมัน อ่า เขาบอกว่ามันเป็นทรัพย์สมบัติเนาะ ใต้ท้องทะเลนะอันนี้นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าหลังจากนี้ในเรื่องเงินจะโฟลว์ขึ้นนะคะ กับคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับชาว เอ่อ ธนูนะคะ จริงๆชาวธนูเนี่ย ส้มเคยทำนายไว้ในไลน์ด้วยนะคะว่า เออ เป็นราศีที่ค่อนข้างก้าวหน้ามากๆเลยนะคะ สำหรับในช่วงเดือนนี้ เพราะว่าบางคนมันมีการเริ่มต้นหรือมีการให้รับผิดชอบอะไรเพิ่มเติม ซึ่งมันก็คือการที่เหมือนกับหัวหน้านะคะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขา เขา เขาให้โอกาสเรานะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เราทำให้ดีนะคะ ไม่ต้องไปสนใจว่าใครจับจ้องหรือใครจะทำอะไร ทำให้ดีแล้วปิดจุดอ่อนของเราให้ได้นะคะ แล้วความมั่งคั่งนะ เออ ในเรื่องของการเงินค่าตอบแทนหรือว่าความก้าวหน้ามันจะเกิดขึ้นแน่นอน อืม นะคะ ทุกวันนี้คนดีก็ต้องระวังตัวนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าแบบ เออ ดีกับทุกคนแล้วแบบ มัน มันไม่ต้องระวังอะ ยิ่งเป็นคนดียิ่งต้องระวังตัว อืม นะคะ นี่คือเรื่องปกติ <laughs> นะคะ โอเค การอยู่ร่วมกับคนหมู่มากเนาะนะคะ intentions นะคะ อืม เออ มันคือความตั้งใจในความฝันของคุณอะนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ destiny นะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะคะ ปรารถนาไว้นะคะ ขอให้คุณอย่าวอกแวกนะคะ คุณตั้งใจในสิ่งใด ทำมันอย่างที่ส้มบอก เฮ้ย คุณได้รับมอบหมายงานเนี้ย ตั้งใจทำดิ สม่ำเสมอกับมันนะคะ แล้วคุณจะไม่มีจุดอ่อนให้ใครมาทำคุณได้แน่นอนนะคะ คุณอยากจะทำธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จ ตั้งใจสิ ทำให้มันสม่ำเสมอ นะคะ สู้ไปนะคะ ให้สุดไปกับมัน แล้ว ความฝันความหวังเป้าหมายที่คุณมีอันดับแรกต้องวางเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนนะ เนี่ยผู้หญิงถือลูกโลกนะคะ เป็นนางฟ้าถือลูกโลก นางฟ้ามาบอกคุณว่า วางเป้าหมายให้ชัดเจนก่อน อนาคตคุณต้องการอะไร ความตั้งใจของคุณ มันต้องชัดเจนและเห็นเป็นภาพนะคะ หลังจากนั้นทำมันเพื่อเดินทางไปสู่เป้าหมาย แค่นั้นเอง และทำให้สม่ำเสมอด้วย นะคะ แล้วความสำเร็จจะมาถึงคุณนะคะ ขอบคุณชาวธนูมากๆเลยที่ดูคลิปของส้มนะคะ ขอให้ชาวธนูทุกคนร่ำรวยนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงโชคดีทุกคนนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ